โลกนี้มันสับสน ผู้คนผู้สร้าง ยื้อแย่งหยุดเส้นทาง เส้นทางที่เดินย้อนมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไหร่ กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกมา บางครั้งหัวใจสะอื้น เหนื่อยสุดฝืนสะอื้นคนเดียว ขอเพียงหนึ่งเดียว คือใจของเธอ เพียงเพื่อปลอบโยนคนที่เดียวดาย เดี๋ยวหัวแตก โอเค เข้ามาดู ลิขสิทธิ์แน่ ยอมลิขสิทธิ์ครับ ในชุดนี้ปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ ในชุดนี้นะครับ 54,300 บาทใช่ไหม ในชุดประกอบด้วยอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ในชุดประกอบด้วย Mixer sound best นะครับ MGP 8X จำนวน 1 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น 8 ช่องนะครับผมนะพร้อมสายสัญญาณ 1 ชุดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นปลั๊กไฟติด rack นะครับ NS Music นะครับผมเป็นปลั๊กไฟติด rack นะครับผม นะครับแล้วก็ไมค์ลอยที่ผมพูดอยู่นี่อีกหนึ่งคู่นะครับผมของ Pro Eurotech นะครับตอง7 Mark T นะครับผม นะแล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่มี EQ นะครับ เนื่องจากลูกค้ามีงบจำนวนจำกัดนะครับ ก็เอา cross ไปอย่างเดียวนะครับผม นะครับ แล้วก็ Power amp ขับเสียงกลางนะครับ เป็น NS 1000 นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่นะครับผมสังเกตดู นะ จะสวยมากเลยนะครับผม พูดอะไรไม่รู้ลองไปดูดิ ฮะ ไม่พูดนะครับ ต่อนะครับ NS 1000 นะครับ ตัวนี้ขับ ข้างละ1ใบนะครับผม อนาคตเพิ่มเป็น 4x4 ได้นะครับผม Power amp ขับ low นะครับ หรือว่าขับเสียงเบสก็จะเป็น NS 1600 นะครับ เป็น Power amp ซีรีส์ใหม่ของทางเรานะครับ ตัวนี้นะครับ สวยนะ ว่าปะ สวยมากเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเล่น
ไปทางนู้น
โฆษณาก่อนโฆษณาก่อน
ไปทางนู้นไปทางนู้นทางนู้น
แล้วทั้งชุดนี้นะครับ ทั้งชุดนี้เราก็จะใส่ rack เป็น rack ABS นะครับ rack พลาสติกนะครับผม นะในชุดนี้ไม่มีโต๊ะนะครับ โต๊ะนี้ผมมาลองนะครับ แล้วก็ ตู้ low นะครับ เป็น ออเดอร์6 18 นิ้ว มีตะแกรงนะครับผม ตะแกรงนะ ตัวนี้ ตู้เสียงกลางจะเป็น ข้างในใส่ดอกอบอ้อมทำนะครับ 18 ตู้เสียงกลางจะเป็นเดคคอนนะครับ รุ่น EV 12 นิ้วนะครับผมตัวนี้เดคคอนนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าใส่แหลมอะไรใส่กลางอะไรนะครับเพราะเป็นตู้สำเร็จรูปนะครับของทางเดคคอนนะครับนี่ แล้วก็ขาตั้ง 1 คู่นะครับผม ประมาณนี้ เมื่อสักครู่ก็ได้ยินเสียง sound แล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เปิดดนตรีให้ฟังไหมเป็นเพลงนะสักหนึ่งผลงานเพลงครับผม ไหนๆลิขสิทธิ์แล้วลิขสิทธิ์ไปเยอะเลยครับ ห่างๆเลย ถ้าใกล้เสียงแตก
ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ มาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอก จำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ยั้ง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรัง รกยาเสียยัง ดีกว่ารกหน้า คนลวง แค้นใจจนมือไม้ สั่น ไม่น่าหลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวง
โอเคครับผมในชุดนี้ 54,300 บาทนะครับผมจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมค่าส่งก็ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่กำลังสนใจที่จะหาเครื่องเสียงไว้ใช้งานรับงานอีเวนต์หรือเอาไว้รับเป็นงานอดิเรกนะครับก็ แนะนำนะครับก็ฝาก NS Music ไว้ในการพิจารณาของท่านอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมก็ ชุดนี้ก็เตรียมส่งนะครับผมเตรียมส่งนะครับก็เมื่อตอนเช้าก็รีวิวไปแล้วนะครับวิธีการต่อสายเนื่องจากติดปัญหาเรื่องโควิด -19 เราไม่สามารถไปส่งได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าผมกลับมาจากลูกค้า ผมก็ต้องกลับมากักตัว 14 วันไม่ได้ทำงานทำการแน่นอนเพราะฉะนั้นจะต้องส่ง ขนส่งไปนะครับผมส่งขนส่งไปแล้วก็ส่งวิดีโอวิธีการต่อจากการใช้งานไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของทางเรานะครับผมหน้าดำบอกไม่รู้ นะครับประมาณนี้แล้วกันครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ใครมีปืนเถื่อน ฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อไหมครับฆ่าเชื้อ
อ แค่นะผู้ชาย ที่ไม้
ทดสอบทดสอบเช็คเช็คสวัสดีครับ
ทำลา ยใจ ฉัน